สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ก็วันนี้ก็ไปถ่าย รายการมา ยังไม่บอกว่าไปทำอะไรหลายคนรู้แล้ว ถ้าติดตามจริงก็คงรู้ไม่เห็นต้องบอกเลยใช่ไหม ก็เขาอยากให้อุบไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ ยังไม่บอกว่าวัน on air วันไหน เดี๋ยวใกล้ๆจะบอกอีกทีนะคะ ก็ ผู้ชายแซบอยู่ เดี๋ยวใครอยากรู้ว่าออฟฟี่เลือกใครนะคะ ติดตามชมได้ แล้วอยากรู้ว่า ผู้ชายคนนั้นจะแซบแค่ไหน <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็สำหรับครีมนะคะ คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้ พอดีคนส่งไม่สบาย อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ คนสวยทั้งหลาย สำหรับร้าน3วัน2คืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าที่นัดเจอเจอกันได้หลัง4ทุ่มเป็นต้นไปโอเคปะ เออนะคะ เหนื่อยมากดูหน้าสิวันนี้เขาแต่งหน้าให้หนาวมาก คือหน้านี่เอาไปโบกแบบ ทำอะไรได้เลยอะนะคะ ก็เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวหน้าจะจืดก็เลยต้องแต่งหน้าเข้มๆนะคะ วันนี้ไปไหนกันอะ เหนื่อยแต่ก็นะคะ อาจจะเข้าร้านนะคะ เจอกันได้ที่3วัน2คืน มาอัพให้หายคิดถึงนะคะ เพราะว่าตอบไลน์ไม่หมดแล้ว 4,000 กว่าข้อความนะคะกำลังไล่ตอบอยู่ใน iPad ด้วยนะคะ โอเคปะ เดี๋ยวเจอกันที่3วันนะคะ